ไพ่ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้วนะคะ วันนี้ได้ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่เขาขึ้นมาเตือนในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแดดออกสลับกันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะคะ เมื่อรู้สึกเจ็บป่วยไม่สบายก็ให้รีบทานยา อย่าปล่อยให้เป็นมากนะคะ การงานวันนี้อาจจะนิ่งๆอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่ง ในเรื่องการเงินก็เช่นกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การรักษาสุขภาพ ซื้อหยุกซื้อยาทานนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โอ้โห นิ่งมากเลยช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่า เอ่อ เขานิ่งเกินไปก็ลองติดต่อสอบถามข่าวคราวเขาดูนะคะ เขาอาจจะไม่สบายเจ็บป่วยก็ได้นะคะ จะได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะนะ ในเรื่องของคนโสดถ้าหากว่าคบหาดูใจกับใครอยู่คุยกับใครอยู่นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆไปนะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างที่หมอจูนบอกนะคะนะ ถ้าหากว่าไม่รักไม่รีบทานยารักษาอาการนะคะ อาจจะทำให้ล้มป่วยไม่สบายนอนรักษาตัวไป สามสี่ วันได้นะคะ ในเรื่องของ เอ่อนักเสี่ยงนะคะนั้นในส่วนของนักเสี่ยงนะคะ ช่วงนี้วันนี้อาจจะเป็นวันที่นิ่งๆ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะนะ ยังไงก็ช่วงนี้อากาศแปรปรวน ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ไม่สบายเจ็บป่วยเรื่องอะไรก็รักษาตามอาการอาการก่อนนะคะ อย่าปล่อยไว้เยอะนะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอจูนค่ะ